สวัสดีเพื่อนๆครับ วันนี้เราจะมารีวิวเกมใหม่กันครับ Bless Global ว่าอาชีพทั้งหมด เปิดเซิร์ฟมามีอะไรกันบ้างครับ อาชีพไหนน่าเล่นบ้าง มีทั้งหมด ห้า อาชีพนะครับ ได้แก่ Berserker นักเวท Priest Crusader แล้วก็ Ranger นะครับ เรามาสำหรับอาชีพแรกกันเลยนะครับ อาชีพ นักเวทครับผม Mage นะฮะ ใช้ไม้เท้าสองมือครับ เป็นการโจมตีระยะไกลวงกว้างนะฮะ มี skill ขาตาย แล้วก็มี skill ที่ว่าไล่แล้วต้องเดินได้นะครับ แต่ส่วนใหญ่แล้วเป็น skill ที่ไล่แล้วเดินได้นะครับ สำหรับนักเวทนี่ก็ สำหรับคนที่ชอบเล่นนักเวทนะครับ สายระยะไกลครับ รุนแรงครับทำ damage ได้รุนแรงนะครับ อาชีพ skill หมู่เยอะครับ ulti นะครับ สามารถแปลงร่างเป็นมังกรได้นะครับ แล้วก็ทำ damage ได้ด้วยนะครับ ข้อดีของอาชีพนี้นะครับ คือธาตุนะครับ มีความเสียหายธาตุ เช่นธาตุไฟนะครับ เผาไหม้ น้ำแข็ง ทำให้ slow สายฟ้านะครับ ลด debuff ลดป้องกันนะครับสำหรับนักเวทสำหรับเพื่อนๆที่ชอบสาย damage สาย damage นะครับ แต่ว่าค่อนข้างบางนะครับ ก็ นักเวทกันเลยครับผม สำหรับอาชีพต่อไปนะครับ อาชีพ Crusader นะครับ ใช้ใช้ค้อนแล้วก็โล่นะครับ อาวุธ โจมตีเวทระยะประชิดนะครับ มีจำพวก heal เออแล้วก็ buff กันโล่ซะส่วนใหญ่นะครับ อาชีพ Crusader ก็ส่วนใหญ่จะเป็นอาชีพถึกนะครับ แบบชนกันวัวตายควายล้มกันเลยทีเดียว มีทั้ง skill heal skill buff เลือดนะฮะ debuff ต่างๆนะฮะสำหรับอาชีพนี้นะครับ เออมันกึ่งๆออกจะเป็นคล้ายๆ ได้ทั้ง tank ได้ทั้ง sup นะครับ อาชีพนี้คือดี debuff ไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่นะครับ แต่ว่า เป็นส่วนใหญ่จะเป็น ทั้งสายกันซะมากกว่านะครับ ulti นะครับ คือกระโดดขึ้นไปนะครับ สร้างหลุมดำนะครับ ดูดเขาบอกเขาแม่งเข้ามาให้หมดนะครับผมเข้ามาแล้วก็สอยครับ ทุบ กระเด็นหมดครับผม อาชีพ Crusader tank กันจ่าๆไปเลยครับสำหรับอาชีพนี้ อ่าเรามาดูครับสาย damage นะครับ Berserker ครับผม อาวุธใช้ขวานสองมือนะครับ โจมตีประชิดนะครับ สายกายภาพนะครับ Berserker นี่ส่วนใหญ่ก็ จะมีพวก buff นะครับ เออเป็น ซี ซี นะครับ มีพวก buff stun ซี ซี เยอะนะครับ Berserker สำหรับเพื่อนๆคนไหนที่ชอบสาย damage นะครับ ผมแนะนำให้เล่น Berserker นะครับฟันกันหน้าแหกกันไปข้างนึงนะครับผมสำหรับ Berserker ซี ซี เยอะครับ แล้วก็สามารถทำ damage วงกว้างได้นะครับ พอเราไปฟาร์มหรือว่าไปทำอะไรก็ค่อนข้างเก็บเลเวลไม่ค่อยยากเท่าไหร่นะครับ แล้วก็มี ulti ulti นี่ก็คือสามารถเอ่อทำให้ สถานะตัวเองนะครับ เก่งขึ้นนะครับ ลดเกราะศัตรูแล้วก็เพิ่ม damage ให้กับตนเองนะครับผมสำหรับ Berserker จุดเด่นคือ skill เขามี ซี ซี เยอะนะครับ สำหรับ Berserker มาถึงอาชีพ Priest นะครับ อาวุธใช้คาถามือเดียวโจมตีเป็นเวทนะฮะ ระยะไกลและวงกว้าง ก็คือเพื่อนๆคนไหนที่ชอบเล่นคอย sup เพื่อนนะครับ ก็แนะนำเลยนะครับ Priest ก็คอย ส่วนใหญ่ Priest ก็ตามแบบฉบับทั่วไปครับ มี buff แล้วก็คอยช่วยเหลือเพื่อนในทีมนะครับ ขาดไม่ได้นะครับ ทีมไหนไม่มี Priest นี่ก็จะลำบากหน่อยนะครับ ulti สำหรับ ulti Priest นะครับ ก็คือจะเสกกวางออกมา แล้วทำให้คล้ายๆว่าผมก็ไม่แน่ใจนะครับว่าเพิ่มสถานะให้ตัวเองหรือว่า เอ่อเพิ่มสถานะติดกับเพื่อนด้วย แต่ว่าคือเมื่อเสกกวางมานะครับทำให้ skill ทั้งหมดของตัวเองนะครับ คือเพิ่มสถานะ buff ให้ดีขึ้นครับ ประมาณนั้นนะครับ ก็คือแบบเหมือนเพิ่ม buff ตัวเองครับคล้ายๆ buff Berserker ครับ ก็คือเพิ่มสถานะตัวเองนะครับ แต่ว่าไม่รู้ ว่าจะเพิ่มให้เพื่อนด้วยหรือเปล่านะครับ ผมสำหรับอาชีพ Priest ก็คือแต่ Priest เออเกมนี้นะครับมีสามารถชุบได้นะครับ คือจุดเด่นของเขาเลยนะครับ สำหรับ Priest มาถึงอาชีพ Ranger นะครับ อาชีพสุดท้ายครับ ใช้ธนูสองมือนะครับ โจมตีกายภาพระยะไกลนะฮะ มีสถานะธาตุนะครับ ผมติดตัวนะฮะ เช่นธาตุน้ำแข็งธาตุสายฟ้าธาตุพิษนะฮะ แล้วก็ส่วนใหญ่มี skill เป็น skill ซี ซี เยอะนะครับ Ranger ผมว่าเปิดเกมมาผมก็อยากจะเล่น Ranger อยู่นะครับ สำหรับเพื่อนๆคนไหนที่ชอบเล่น เอ่อนักธนูนะฮะ มี skill buff วิ่งเร็วด้วยนะครับ แล้วก็เอ่อ skill หมู่ เยอะนะครับ ulti นะครับ สามารถเรียกหมาป่าออกมานะครับ ไม่ช่วยรับ damage หรือว่าให้รับ เอ่อส้นตีนแทนเราได้เท่านั้นเองนะครับ <laughs> สำหรับ Ranger นะครับ ยิงระยะไกลครับผม จุดเด่นของจุดเด่นของ Hunter ก็คือเขาจะมี skill buff ซี ซี เยอะนะครับ และแอนิเมชันนี่คือจะเปลี่ยนนะครับ แต่ละท่วงท่าของ skill เขานะครับ คือจะเปลี่ยนธาตุตาม skill ด้วยนะครับ แต่ละธาตุก็จะเปลี่ยนตามกันไปครับผม สำหรับวันนี้ก็ขอบคุณเพื่อนมากๆนะครับผมที่เข้ามารับฟังรับชมกัน ฝากเพื่อนๆกดไลค์กดแชร์กด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับสำหรับช่องน้องใหม่ PINK ARKAZA ครับผมสำหรับเพื่อนๆคนไหนที่เข้ามาเล่นแล้วเออยังไม่รู้จะเล่นตัวละครตัวไหน หรือว่าเลือกตัวไหนอาจเป็นแนวทางได้นะครับผม ยังไงก็ ฝากกันไว้ด้วยครับผมเกมเปิดวันที่สิบนี้นะครับ เดี๋ยวเรามาเจอกันตอนเกมเปิดอีกทีครับผมขอบคุณเพื่อนๆมากครับ